นี่สามทุ่มอยากกินอาหารเปียก ได้ไปซื้อด้วยกันโอเคนะ โอเคไหม โอเคนะ <laughs> โอเคนะโกโก้ กดตังค์แป๊บนึงนะไอ้หนุ่ม โอเคโอเคไหม สงสัยอะไร อ๋อมีหมาโกโก้อยากเป็นหมาเลยอันนี้นะโกโก้ โอเคไหมนี่มองหน่อยอันนี้นะ สนใจอะไร ได้แล้วนะเปียกของโกโก้ โอเคนะ โอเคไหม ไปกลับห้องกันเถอะ กินอาหารเปียกเปล่า กินใช่ไหม อ่านั่งลงนั่งรอ อ่านั่งลงโอเคเก่งมาก อ่านี่ของโกโก้ อันนี้ของโกโก้อ่าอันนี้ของพี่ม่อน โอเค กินให้อร่อยนะพ่อหนุ่ม โอ้โกโก้จะหมดแล้ว พี่ม่อน พี่ม่อนดมเหรอลูกดูโกโก้สิเนี่ย จะหมดแล้วอ่ะ สู้ๆนะพี่ม่อน ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับอร่อยไหม อร่อยใช่ไหม กินอีกหรือเปล่า กินอีกไหม อร่อยไหมล่ะอร่อยปะ อร่อยไหมไหนสัมภาษณ์หน่อยจิ อร่อยนะ เออโอเค เนอะบอกพี่ๆฝากอุดหนุนด้วยนะ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย